สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bellie Belle ค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านลับ ย่านศาลายาค่ะ บอกเลยนะคะว่าร้านนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ราคาหลักสิบแต่บรรยากาศหลักล้านไปเลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน เดินทางยังไง ก็ตามเบลไปเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาก็มาจอดฝั่งวัดก็ จะดีนะคะ เพราะว่าที่จอดกว้าง วันนี้ฝนตกอ่ะ พายุเข้านะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเดินขึ้นสะพานอันนี้มานะ อันนี้ แม่หนู มามีมามีมามีทักทายกล้องค่ะ นี่ <laughs>
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำน้ำเกสรบัวนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำใบเตยนะ นะคะ เป็นน้ำเกสรบัวใช่ไหมคะ เออ เกสรบัวจะชิมนะ ไม่เคยกินด้วย ไม่เคยได้ยินด้วย อืม
เป็นไงคะ
มันมีความหวาน แล้วก็มีความหอมนิดๆ แต่เป็นกลิ่นที่แบบ มันคล้ายๆใบเตยปะ
ใช่
ใช่ไหมมันคล้ายๆใบเตยอร่อยนะ อืม ทุกคนต้องมาชิมนะคะ น้ำเกสรบัวนะ ที่ร้านนี้นะคะดูแก้วร้านนี้นะคะ
กว่าหน้า ใหญ่กว่าหน้าแม่อีก
ใหญ่เท่าหน้าแม่เลยค่ะ <laughs> ใส่ได้ขวดหนึ่งเต็มยังไม่เต็มเลยค่ะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวค่ะ
ชื่อเบนค่ะ ไอ จี ขึ้นตรงนี้นะคะ
<laughs> ขายไอจีไปอีกเออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองค่ะ บายอาจารย์บัตร มากินก๋วยเตี๋ยวกันเยอะๆค่ะ มาไหว้พระด้วยอ่าอยู่ตรงอ่าเปิด จี พี เอส มาเลยค่ะ อยู่ที่วัดสุวรรณารามค่ะ ตรงข้ามวัดสุวรรณารามเลยค่ะ
นี่นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะคะ บายครูบัตรค่ะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้า เที่ยงครึ่งหมด <laughs> บ๊ายบาย
ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อร่อยมาก อิ่มมาก คือกินไปสามชามเลยนะคะ เพราะว่ามันถูกมากทุกคนยี่สิบห้าบาทอ่ะ ให้เยอะมากจริงๆจริงๆแล้วกินชามเดียวก็อิ่มนะคะ แต่ว่ามันอร่อยเบลก็เลยกินไปสามชามเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครมีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาข้างล่างเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย